Black Goo คืออะไร ไวรัสดำมรณะหรือ Black Goo จะมีคุณสมบัติเป็นไวรัสที่เสมือนอาวุธชีวภาพ เพื่อทำลายล้าง และสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่ เอาไว้ดัดแปลง สลาย ถ่ายทอด DNA ของสิ่งมีชีวิตที่ตัวมันเข้าไปอาศัยอยู่ จนถือกำเนิดสิ่งมีชีวิตใหม่ ซึ่งเป็นสารที่ใช้สร้าง Alien ในจักรวาลนี้ โดยจะถูกเก็บในหลอดแก้วแบบของเหลว แต่ถ้าถูกอากาศจะฟุ้งกระจายและกลายเป็นอณูเล็กๆ โดยถ้าสิ่งมีชีวิตใดได้รับ Black Goo เข้าร่างกายโดยตรงจะส่งผลดังนี้ 1. ถ้าได้รับในปริมาณน้อยแบบของเหลว ร่างกายจะค่อยๆกลายพันธุ์หรือตายไปเอง 2. ถ้าได้รับในปริมาณปานกลางแบบของเหลว ร่างกายจะกลายพันธุ์และดุร้ายจะมีพละกำลังมากขึ้น 3. ถ้าได้รับในปริมาณมากแบบของเหลว Black Goo จะเข้าไปสลาย DNA ของร่างกาย เช่นตอนที่ Engineer ใน Prometheus ดื่มเข้าไป